สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาวเป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ ก่อนการพยากรณ์โหราศาสตร์รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ ดวงประจำวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันขึ้นเก้าค่ำเดือน สิบสอง ปีฉลู ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ การงานจะเกิดข้อตกลงคืนดี ได้ร่วมงานกับคนเคยร่วมงานกันมาก่อน เจรจาตกลงก็สำเร็จได้ทำตามที่ตกลงไว้นะคะ การเงินก็ได้กู้ กู้ผ่าน ได้ให้ยืม ทำสัญญา ได้ผลตอบแทนตามตกลง ได้แต่ก็ไม่มาก ได้สมเหตุสมผล ได้เพราะลงมือทำนะคะ ความรัก ถ้าคนโสดก็จะคืนดีกับคนเก่า ได้คุยกับคนที่เคยคุย หากเริ่มคุยกับใครใหม่ จะเริ่มมีการผูกพัน ตกลงมั่นหมายได้ ถ้ามีคู่แล้ว ถ้าทะเลาะกันก็จะคืนดีกัน จะเริ่มมีคำสัญญา มีเรื่องรับปากต่อกัน ตกลงจะทำอะไรร่วมกัน จะตกลงมีลูกด้วยกันด้วยนะคะ สุขภาพโรคเก่าจะกลับมาไปรับผลตรวจไปตรวจตามนัดก็จะดี สัญญาว่าจะทำอะไรกับร่างกายก็ให้ทำถึงจะดี ระวังมือเกร็งนิ้วล็อกนะคะ โชคลาภก็มีโชคนะคะ จะได้จากเพื่อนที่ตกลงทำงานร่วมกัน ทำสัญญาต่อกันนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์ การงาน ความต่างกันที่ร่วมมืออยู่ด้วยกัน มีผู้เสียสละ มีคนใจเย็นและใจร้อนอยู่ด้วยกัน งานจะหยุดชะงักชั่วคราว จะเป็นงานออนไลน์นะคะ การเงินก็มีติดขัดเล็กน้อย มีการช่วยเหลือดูแลคนรัก หรือคนรักดูแล ให้ผู้หญิงเป็นฝ่ายทวงเงินก็จะได้มากกว่านะคะ ความรักถ้าคนโสดก็จะเจอคนที่ต่าง แต่เติมเต็มได้ ถ้ามีคู่แล้วก็แตกต่าง แต่ก็สมดุลต่างคนต่างเป็นในแบบของตัวเอง มีการดูแลและการได้รับการดูแลนะคะ สุขภาพให้ระวังเท้าเข่ากล้ามเนื้อเอ็น แล้วก็จากการที่ใช้โทรศัพท์มากเกินไปนะคะ โชคลาภก็จะได้จากหญิงอายุน้อยกว่า แต่ก็ไม่มากนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคาร การงาน ค่อยๆเก็บประสบการณ์และบทเรียนไปได้เรื่อยๆ อย่าใจร้อน ไม่ต้องรีบ แต่ก็ต้องจริงจัง มีวินัยโปร่งใสตรวจสอบได้นะคะ การเงินก็มีเงินเก็บค่อยๆออม มีหนี้ก็ค่อยๆผ่อน การเงินก็ต้องโปร่งใส มีวินัยไม่หมกเม็ด ไม่เน้นเสี่ยงโชค เงินต้องลงมือทำถึงจะมีนะคะ ความรักถ้าคนโสดก็คุยกับใครก็เป็นการคุยแบบไม่รีบร้อน ค่อยๆเรียนรู้นิสัยใจคอ คุยเปิดเผย ไม่ปกปิดซ่อนเร้น รักใหม่ก็ต้องใช้เวลา ถ้าคนมีคู่แล้ว หากเป็นแฟน ก็จะเก็บเงินแต่งงาน เก็บเงินทำอะไรร่วมกัน หากแต่งงานแล้วก็เก็บออมเพื่ออนาคตเพื่อลูกนะคะ สุขภาพก็ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ ยามแก่ก็จะรวยสุขภาพนะคะ โชคลาภก็จะได้จากการออมหรือได้จากเงินเก็บเงินออมนะคะ ท่านที่เกิดวันพุธ การงาน จะมีความมั่นใจในงานหรือโครงการที่มีความเสี่ยงสูงในสายตาคนภายนอก อยู่บนจุดที่พลาดไม่ได้ไม่มั่นคงเสี่ยงนะคะ การเงินก็มีความเสี่ยงสูง เงินอยู่ในที่เสี่ยง มั่นใจแต่ก็ไม่มั่นคง ไม่เจ้าก็เจ๊งได้นะคะ ผ่านไปได้ก็ถือ ก็คือแค่เสมอตัวนะคะ ความรักคนโสดจะอยู่คนเดียวอีกสักพักยังไม่พร้อมมีใครจริงจัง ชอบคิดทำเรื่องเสี่ยงที่คิดว่าตัวเอง control ได้ แต่ก็ระวังเจ็บตัวนะคะ คนมีคู่แล้ว ก็อยู่บนเส้นทางแห่งการชี้ชะตาให้ใช้สติให้ดี อย่าวู่วาม ใจร้อนมีปัญหาทีเดียวเสียหายเลิกลากันได้นะคะ สุขภาพ มีความเสี่ยงสูง ประมาทไม่ได้ระวังตกจากที่สูง ไม่รักษาหรือหยุดดูแลสุขภาพไม่ได้นะคะ ต้องดูแลรักษาต่อเนื่องนะคะ โชคลาภมีความเสี่ยงสูงมากค่ะ ยังไม่มีโชคในตอนนี้นะคะ ท่านที่เกิด วันพฤหัส การงาน จะมีหุ้นส่วนเป็นเพื่อนสนิทหรือพี่น้องทำอะไรลำบากเพราะต้องเกรงใจกัน มีการเมืองพัวพันต้องอาศัยความสามัคคีนะคะ การเงิน เงินก็ไม่คล่องตัว มีภาระผูกพันให้รับผิดชอบ ระวังการค้ำประกันใช้หนี้แทนเพื่อน เงินพอใช้ถูๆไถๆไปได้ ระวังเพื่อนยืมเงินนะคะ ความรักถ้าคนโสดจะคุยมากกว่าหนึ่งคน คุยเล่นๆ แต่บริหารจัดการไม่ง่าย มีความเกี่ยวพันกัน มีคู่แล้ว ถ้าคนมีคู่แล้ว รักสามเศร้า รักพัวพันกันมากกว่าสองคน ก้าวไปข้างหน้าได้ช้า ตัดสินใจทำอะไรได้ยาก แต่ก็มีความสุขดีแบบเด็กๆ สุขภาพระวังขาการเดิน การเคลื่อนไหวตัวไม่สะดวก โชคลาภก็จะได้จากเพื่อนนะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์ ท่านที่เกิดวันศุกร์การงานก็ใกล้เกษียณใกล้ลาออกใกล้ปิดโครงการเตรียมส่งมอบงานเป็นความหวังน้อยๆและเป็นงานสุดท้ายนะคะ การเงินก็ทุนใกล้หมดของที่เคยให้ดอกผลก็เริ่มถดถอยและขาดทุนจะเป็นเงินก้อนสุดท้ายเพื่อทำทุนใช้เงินไปใกล้หมดแล้ว ความรักถ้าคนโสด ก็ยังไม่มีแนวโน้มง่ายๆที่จะมีรักใหม่ยังโสด ถ้าคนมีคู่แล้วความหลงรักกำลังจะหมดไปใกล้จะมีการเปลี่ยนแปลงย้ายบ้านหรือมีลูกคนแรกหรือชีวิตคู่กำลังจะเปลี่ยนไปนะคะ สุขภาพร่างกายอ่อนล้าอ่อนแรงอ่อนเพลียต้องการการพักผ่อนโชคลาภก็ยังไม่มีในตอนนี้นะคะควรหมั่นทำบุญเสริมดวง เพื่อรองงวดต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์การงาน เคลียร์ปัญหาได้เตรียมตัวเปลี่ยนงานหรือเริ่มใหม่เตรียมเริ่มธุรกิจใหม่ๆนะคะการเงินก็เคลียร์หนี้สินได้ ปัญหาการเงินส่วนตัวก็เริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีความรักถ้าคนโสดก็เตรียมมีคนใหม่ได้อีกไม่นานเพราะใจสบายแล้วมีความสุขกับการอยู่คนเดียวมีพื้นที่ส่วนตัวก็มีความสุขดีถ้าคนมีคู่ก็ไม่มีเรื่องปิดบังต่อกัน มีปัญหาก็สามารถพูดคุยเคลียร์ได้สุขภาพก็ระวังโรคหวัดโรคโควิด สิบเก้า แต่ก็รักษาให้หายได้นะคะโชคลาภก็ยังไม่มีโชคนะคะ ระวังหมดตัวนะคะรอควรรอต่อไปนะคะ